สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม A Plant vs Zombie 2 นั่นเองนะครับ วันนี้พี่อาร์มจะพากย์แบบเรียบร้อย ไม่เอาฮาน้องๆอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ในลุคนี้พี่อาร์มก็ไม่ชินเหมือนกันว่ะ <laughs> ปกติเป็นคนฮาจะมาสุขุมอะไร โอเคครับผมไปลุยกันต่อเลย มาลุยกันต่ออยากจะเจอกับหัวหน้า zomboss ไวๆ มันเป็นยุคมืดใช่ไหม เห็ดแสงผักกินสุสานถั่วแสงสตาเลีย เอาสตาเลียมาทำไมไม่รู้แต่เอามาก่อน อุ้ยมีผีเมอร์ลินนี่หว่า แล้วเราเลือกผักแบบนี้ไปมันจะชนะไหมเนี่ย ระเบิด มาถึงก็จะระเบิดหน้ากันเลยบล็อกชอยบล็อกชอยสายดำครับ วอลนัทมโน นี่แหละ ชุดปราบผีเมอร์ลินของเราครับผม มันจะปราบได้ไหมเนี่ย มันดูลักษณะแลแบบว่าเกมเราจะช้ามากเลยนะ เพราะเราต้องรวย แล้วจริงๆทำไมถ้าเราจะเน้นความรวยขนาดนี้ทำไมเราไม่เอาคริสตัลมาครับ แล้วเราเอามาแบบนี้ทำไมครับ อันนี้ก็งงใจตัวเองเหมือนกัน ไปไม่เป็นเลยทีนี้ อ่ะกินกินกันไปก่อน หิวก็จะไปหิวแสง เราก็จะให้แสงครับ ทีนี้ก็บล็อกชอยซับหน้า ไม่มีปัญหา แตกไป ข้างล่างสตาเลียไปก่อน แล้วก็ระเบิดทิ้งไปพร้อมกับป้ายหลุมศพซะ โอ้โห เดี๋ยวนะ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 พี่เขากินโหดเหลือเกิน แต่มันเป็นผีธรรมดาครับ ไม่ต้องกลัว ต่อยมันไป ตายไป เรียบร้อย เดี๋ยววอลนัทมโนเราก็เกิดขึ้นมาเองครับ นั่นแหละ วอลนัทมโน วางไป ต่อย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  ทีนี้เราก็วางวอลนัทมโนลงไปอีก โอ้โห เงินเพียบเลยว่ะ ผีหัวถังมา นั่นแหละครับที่เราต้องการ นั่นแหละครับ ได้แสงมาเพียบ เมอร์ลินมา ระเบิดทิ้งไป รำคาญ โอ้ ปุ๋ยมาอีกแล้ว เงินเพียบ เอ้า วางเห็ดแสงไม่ทันอีก วางไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวอื่นมันก็มากิน โอ้โห มาแล้วครับ พี่เข้ามาแล้วครับ เราจะไหวไหมน่ะ ไหวดิ เพราะว่าเรามี ulti นั่นไงครับ กลางโล่ กลางโล่อาเวนเจอร์ออกมา ดีเราไม่เอา ulti ลิงมาด้วยนะ เราลืมนะครับ โอ้โห เงินเยอะมาก เยอะเวอร์ วางมันลงไป ดูดิเมอร์ลินจะทำยังไง มันก็เสกแก่ใส่เลยครับ มันโหดครับ เสกมาเด ก็เสกมาครับ อุ้ยอู้มันมีผีไอ้นั่นมา ผีอัศวิน เดี๋ยวมันจะกินถั่วแสง แล้วเราจะ ulti ใส่มันปึ๊บ ทำลายไอ้นี่ไปด้วยครับ ทำลายหลุมศพไปด้วย ไม่แล้วเหรอครับเมอร์ลินครับระเบิดครับผม ปล่อยไว้ทำไมครับ ต่อยให้แสงร่วงออกจากตัวครับ โอ้โห ได้เงินเยอะมาก แล้วก็ระเบิดมันทิ้งไปบึชหาย จริงๆ น่าจะรอตอนเมอร์ลินมาเนาะ แล้วค่อยระเบิดนะครับ แล้วก็วาง ulti ด้านหน้า นี่จะวาง ulti อะไรนักหนาครับเนี่ย วางกันเถื่อนมากอ่ะกินแสงเราเด้ ไม่กินว่ะ เพราะไม่หิวครับ ไม่หิวแสงดีละ เป็นผีไม่หิวแสงก็ดีละ แต่มันจะมีผีมากิน เมอร์ลินอยู่ไหน เดี๋ยวมันต้องออกมาแน่ มาละ มา5เลนเลยครับคราวนี้ จัดการเขายังไงครับ แน่นอนว่าต้องเป็น ulti บล็อกชอย ulti บล็อกชอยปืดเฮ้ยไม่ถึง โอ้โห โอ้โห ไม่ถึงครับผมทำยังไงครับ ไม่ถึงแบบนี้ มันก็จะเสกแกะเราไปเรื่อยๆอ้าวไม่เป็นไรครับ ตายไปแล้ว ไม่เท่าไหร่นะ เนื้อเรื่องยุคมืดภารกิจที่ 12 เอาชีวิตรอด และพยายามทำให้ผักไม่ใช่ผัก พยายามทำให้เห็ดจิ๋วยังมีชีวิตอยู่ แล้วมันอยู่ในเขตเหลืองดำด้วยนะ ห้ามตายด้วยเห็ดนั้นอะ คำถามก็คือว่าเห็ดจิ๋วมันจะหายไปไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นต้องสร้างซ้อนแบบนี้หรอ เอาเห็ดจิ๋วสร้างซ้อนกันไปเรื่อยๆหรอ โอเคก็เป็นเห็ดแสงเห็ดจิ๋ว ถั่วแสง วอลนัทมโน ผักคริสตัล ผักกินสุสานระเบิดเชอรี่ ลองดู มาปึ๊บวางลงไป ค่อยๆวางเห็ดแสงลงไป ผีมาจากเลนหนึ่งฮะ เอาวางคริสตัลลงไปก่อนแล้วกันครับ ยิงเข้าไปก่อน ตายไหม3 ที 4 5 ไม่ตายครับ ปึ๊ดหาย เฮ้ยวางปุ๋ยวางปุ๋ย อ๋อ โอเค เราต้องวางปุ๋ยไปเรื่อยๆนะ แลชีวิตยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ได้ปุ๋ยมาอีกแล้ว ตัวแสงไป เนี่ยเขาเริ่มจางๆซีดๆแล้วก็เริ่มวางปุ๋ยแบบนี้ อ๋อ ก็จะมีปุ๋ยมาให้เราเรื่อยๆเหรอ มันก็คือดีนะ ต้องพยายามมี ulti อยู่เรื่อยๆ เปิด ulti โอเค ไอ้เขตเหลืองดำนี่มันก็เป็น ulti ลิงก์ไกลๆเหรอเนี่ย ระเบิดทิ้งไปก่อน กิน แบบนี้ แล้วก็ยิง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  โอเค เราก็จะได้ ulti มาอีก โอเค ถ้าเป็น step การเล่นประมาณนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับ เห็ดแสงจะไม่มีวัน เอ้ย เห็ดจิ๋วจะไม่มีวันตาย ถ้าเกิดเราสามารถที่จะวาง ulti ได้เรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยเริ่มจางแล้ว เริ่มจางแล้ว เราก็วางครับ อ๋อ เฮ้ย โอ้โห ยาพี่ โอเค ระเบิดไปก่อน น่าเอา ulti ลิงก์มาเนาะ งั้นจริงๆภารกิจนี้มันไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ค่อยๆวาง ulti ใส่ เห็ดแบบนี้ อัศวินตายไปก่อน เจสเตอร์ตายไป โอ้โห ต้องรีบยิงแล้วครับ นาทีนี้ครับ อ่ะ ได้ปุ๋ยมา โอ้สองปุ๋ยเลยว่ะ วางลงไป กิน จังหวะนี้แหละต้องฆ่าครับ ได้เงินมาอีก เมอร์ลิน ยิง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  วาง ulti วาง ulti โอเค แล้วเก็บปุ๋ย แล้วก็ยิงยิงอ้าวสวยละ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  ยิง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  เออ ก็จบกันไปเนาะแค่นี้ เก็บกระถางต้นไม้มาด้วย อ๋อมันก็เล่นไม่ยากเนาะเฮ้ยเดี๋ยววาง ulti ก่อนอ๋อจบเกมละ <laughs> นี่ยังหลอนเรื่องการวาง ulti อยู่ เรียบร้อย เนื้อเรื่องยุคมืดภารกิจที่13เราเอาเห็ดจิ๋วมาทำลายสุสานแบบนี้ก่อนมันจะดีไหมครับเนี่ย มีความรู้สึกว่าทำไมเราไม่เอาเขาไปยิงซอมบี้ซะอะไรแบบนี้ ulti เข้าไปมันจะลิงก์หากัน อันนี้พี่อาร์มเพิ่งรู้จากภารกิจที่แล้วว่ามันลิงก์หากันได้นะครับงั้นก็ให้เขาเป็นประการด่านสุดท้ายไปแล้วกันนะครับผมทีนี้มันมีถั่วมาด้วยถั่วต้มไปยิงเมอร์ลินเด้ เมอร์ลินก็จะเสกใส่เราแบบนี้พอเขาเสกแล้วเขาก็จะหมดฤทธิ์ใช่ไหมเมอร์ลิน โอ้โห มันเสกรัวๆเลยว่ะ เมื่อไหร่จะตายอะเมอร์ลินถามหน่อย มันไม่ได้มีทีท่าว่าจะตายเลยครับ ulti ไปก่อน ไม่ถึงเท่าไหร่หรอก มาละทีนี้เราก็จะคลายร่างกลับมาเป็น ผักของเราเหมือนปกตินะครับ จริงๆเราน่าจะเอาผักของเราไปวางไว้หน้าๆหน่อยเราควรจะเก็บเห็ดจิ๋วพวกนี้ไว้ไหมเนี่ยจริงๆไม่ต้องเก็บเห็ดจิ๋วก็ได้เนาะแต่เห็ดจิ๋วก็จะตายหมดไม่เป็นไร เห็ดจิ๋วปล่อยตายไปก็ได้ น่าสงสารเนาะปล่อยเห็ดจิ๋วตายเฉยเลยทั้งๆที่ต้นเกมนี่เขาเป็นตัวแบก อันติทิ้งไปก่อน ตายกันไหมน่ะมันไม่ค่อยจะตายกันเท่าไหร่นะครับผีมารินก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วมันโดนอะไรตายครับถั่วยิงเหรอ ถั่วโหดเหรอครับ เฮ้ยโดนถั่วต้มยิงตายผีมาริน อันติให้ถั่วต้มอันนี้หน่อยแล้วก็ยิงให้มันตายไปซะ ผักกินสุสานเก็บไว้ก่อน ผีหัวกงหัวกลวยหัวถังอะไรก็มากันเพียบเลยครับผมเดี๋ยวเมอร์ลินต้องมาอีกแน่ เราต้องเตรียม อะไรสักอย่างไว้ต้อนรับเขา ไอ้เจ้าเมอร์ลินเนี่ยมันป่วน ulti จะมาอีกหนึ่งอันในไม่ช้าเพราะว่าเรากำลังจะตีแตกเรียบร้อยกระสุนที่มันเป็นกระสุนเม็ดๆเนี่ย มันยิง Jester ไม่เข้าฮะ แล้วเราไปใช้ ulti อะไรตรงนั้นครับนะ แลมั่วๆนะภารกิจนี้แลเล่นมั่วๆนะ พี่อาร์มเนี่ยมั่ว เมอร์ลินต้องมาแน่ครับ นั่นไงเพียบเลย คำถามคือฆ่าเลนไหนก่อนดี ขอเลนล่างก่อนแล้วกัน เลนล่างตายไปก่อนแล้วก็เลน บน ล่างกับบนให้ตายไปก่อนแล้วก็มาโจมตีที่เลนล่างอย่างเดียวเลยครับเอาให้เละเทะไม่เละเทะว่ะ มันมีผีอัศวินแล้วมี Jester ด้วยมันต้องมี shotgun สักกระบอกหนึ่งในการที่จะมาโจมตีเขาถึงจะโจมตีเข้า ไม่งั้นเราก็จะไอ้นี่ไปเรื่อยนะครับโอ้โหโดนเสกแกะรัวๆเลยครับ โอ้โหมันเสกยันเลนอื่นอีก อย่าเสกอย่าเสกเยอะแตกแน่เลยเฮ้ย เลนสุดท้าย โอ้อุตส่าห์ทำดีบรรทุกเลนมาแตกเลนสุดท้ายเราตัดสินใจผิดเหรอ แทนที่จะเอาเลนกลางก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม อะไรกันเนี่ย ยุคมืดภารกิจที่ 14 นะครับผม ผลิตพระอาทิตย์ให้ได้ 5,000 ดวง เรื่องผลิตพระอาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหา มีถั่วแสงมาให้เรา มีผักกินสุสาน เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่ให้เราใช้ผักผลิตแสงแบบอื่นเลยครับ ล็อกหมดเลย เริ่มยากแล้วล่ะทีเนี้ย <laughs> เมื่อกี้ยังง่ายอยู่เลย เห็ดจิ๋วมาก่อน ถั่วเพชร หนามหิน หนามหินสามารถทนการโจมตีของเอลกิกันเต้ได้นะครับ ผักสายฟ้า วานัทมโน โอเค เผื่อเราได้อันติมาก็จะได้ใส่วานัทมโนได้เลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกก็คงต้องเอาเห็ดของเราไปยิงสุสานแบบนี้ก่อน มากันแล้วครับ พอมันกินถั่วปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ แบบนี้ก็ได้ เราเอาแสงวางก็ได้ครับ เอ้ยไม่ใช่ เราผักสายฟ้าวางก็ได้ แล้วก็เอาวอลนัทวางแบบนี้ น่าจะไหวนะ เพราะว่ามันช็อตกันไปเรื่อยๆนะครับ กินสุสานลงไป นี่ไง มันจะช็อตต่อๆกันไปเป็น chain lightning เพราะฉะนั้นเราก็วางเป็นแบบนี้ไว้ ได้ทำลายสุสานด้วย แล้วก็ได้ทำ damage ด้วยนั่นเอง เราก็ค่อยๆทำลายสุสานไปก่อน อันนี้ก็กางโล่ไว้ ไอ้ข้างบนนั้นมันจะมาก็ให้มันมา ปล่อยมัน ไม่แตกหรอก ไม่ต้อง slow ชนะอยู่แล้ว ถ้าไม่ชนะก็วางซ้อนอีกอันหนึ่งไม่ต้องครับ ก็เป็นแบบนี้ไป โอ้โห แสงเพียบ แสงเพียบ อยากรู้ว่าถ้าเกิดถั่ว โอ้ ถั่วก็สามารถที่จะวางเป็นไอ้นี่ได้นะครับ ใส่อันตีได้เหมือนกัน โอเค ค่อยๆโจมตีกันไป มาดูกันว่าผีที่กินถั่วแสงอันติจะเป็นยังไง กินเข้าไปแล้วครับผม ตัวแตกครับ ได้เป็นของมา เราก็จะใช้ถั่วแสงอันตินี่แหละเนาะในการผลิตแสงนะครับ ประเด็นคือเราจะเก็บแสงไม่ทันนะ เก็บไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ เมอร์ลินมาอีกแล้ว ต้องฆ่าเมอร์ลินให้ได้ไวๆพี่เขาทะลวงเข้ามาแล้วครับ อย่าให้มันมา อย่าให้มันมาไปมากกว่านี้ วอนัทพโนวางลงไป เปิดอันติ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอเค ถ้าไม่ไหวจะเอาเห็ด จะเอาถั่วเผ็ดนะครับ ถั่วเผ็ดวาง ไหวอยู่ โอเค ตอนนี้ต้องเล่นช้าๆหน่อย พี่กินผมไหมครับ เอลกิงเต้ไม่กินถั่วเผ็ด เอ้ย ถั่วแสงครับผม เอลกิงเต้บอกไม่ชอบ ไม่อร่อย มันกำลังจะเข้ามาตีโล่เราละ ทำยังไงดีวะเนี่ย วางอันนี้ลงไป วาง ulti ลงไปอีกหนึ่งอัน เงินเราอะเยอะมาก แต่เราจะฆ่าเอลกิเอนเต้ได้หรือเปล่าก็ โอ้โหเอลกิเอนเต้มันตีไอ้นั่นทิ้งเลยว่ะ ถั่วแสงครับ โอ้โหมากันเพียบครับ ไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย เปิด ulti กินเข้าไปผี นั่นแหละตัวแตก 5,000 ครบแล้วครับ ทีนี้ก็ได้เวลาไล่ฆ่า เราไม่มี ulti แล้วนะ เพราะฉะนั้นแต่มีถั่วเผ็ดอยู่ถั่วเผ็ดวางดักหน้าผีอัศวินไว้ครับ เดี๋ยวเขากินเนี่ยเขาก็ตาย วางดักหน้าไว้ตดใส่เมอร์ลินเรียบร้อย แค่นั้นแหละ 5,000 จบ ยุคมืดภารกิจที่ 15 วางแผนตั้งรับและปราบซอมบี้ ภารกิจที่กำหนดแสงมาให้เราและให้เราวางปราบมันใช่ไหม ลองดูไหมพี่อาร์มอยากลองไอ้นี่ดูอะ เอา Lightning Rod เนี่ยแหละ อันเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเรามีปุ๋ยด้วยไหมไม่มีปุ๋ยนี่นะเขาไม่ได้ให้ปุ๋ยเรามา วอลนัทมโนบล็อกชอยมังกรกะหล่ำผักเลเซอร์หนามโอเค เขาไม่ให้เราใช้ปุ๋ยใช่ไหมอ้าวมีปุ๋ย3ถ้าพี่อาร์มวางมึนๆลงไปแบบเนี้ย เราเคยทำกันได้นะที่เอาผักสายฟ้าวางอย่างเดียวเลยคราวนี้เราจะทำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ย เราจะทำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งครับผม มาละ Jester Jester มันสะท้อนสายฟ้าไม่ได้ มันต้าน damage สายฟ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะตายกันแบบง่ายๆอันนี้มันเรียกว่าวางแผน ไหมเนี่ยมันแลเหมือนมั่วๆนะ มาแล้วผีอัศวินครับ มันไม่สามารถทน damage เราได้ขนาดนั้นหรอกเฮ้ยมันทนได้ปะจะมาถึงโล่แล้วไหมครับถึงโล่อเวนเจอร์แล้วไหมไม่ถึงครับ อุ้ยถึงว่ะ กินไปได้นิดหน่อยด้วย โอ้แสดงว่า ผีอัศวินนี่เขาค่อนข้างโหดนะครับ โอ้โหออกมาเพียบครับ สุสานทั้งนั้นแต่ไม่กลัวครับเรา damage เราเป็น เขาเรียกว่าเป็น chain lightning นะครับเป็นสายฟ้าที่ยิงต่อๆกันไป จากเป้าหมายหนึ่งสู่เป้าหมายหนึ่ง พี่อาร์ไม่แน่ใจว่าในแต่ละเป้าหมายที่ทะลวงผ่านไปนั้นมัน drop damage ไหมแบบตัวหนึ่งจะโดนแรงกว่าตัวสองอย่างนี้นะไม่มีข้อมูลเหมือนกันถ้าน้องๆรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่อาร์มหน่อย แต่ว่ายังไงมันก็โหดมันก็เถื่อนอยู่ดี ผักสายฟ้า OP มากันเยอะยังไงก็แล้วแต่ครับเราไม่กลัวครับมาละอีเมอร์ลิน จัดไปเลยครับ ulti กันแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือตายกันไปแบบโอ้โหอัศจรรย์ทันด่วน wave สุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหม ปาดเข้าไปครับ ulti ไป2อันพอไหมครับ เบิ่มพอไหมครับ ไม่พออ่ะ เราต้องการที่เบิ่มๆกว่านี้ครับ เฮ้ยพออยู่ อ่ะจับดอกสุดท้ายให้พี่เมอร์ลินก็หน่อย ตาย เรียบร้อย มันก็จะมั่วๆหน่อยนะครับผม อะไรกันเนี่ย แวบในที่สุดพี่อาร์มก็ได้ผักแม่เหล็กมา เอาผักแม่เหล็กมา combo รวมกับวอลนัทมโนที่เปิดโลกอเวนเจอร์เนี่ยไอ้พวกซามูไรเอ้ย ไม่ใช่ไอ้พวกอัศวินพวกนี้ก็น่าจะหมดพิษสงนะครับ ความอึดของเขาก็น่าจะหายไป เอาละครับประมาณนั้นประมาณนี้และ EP หน้าไปลุยด็อกเตอร์ zomboss กันในเนื้อเรื่องยุคมืดนั่นเองสำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Plants vs Zombies 2 ก็ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม